เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าบางท่านอาจจะยังไม่เคยเจอนะครับ ก็คือน้ำมันเนี่ยคือเข้าไปอยู่บนหัวลูกสูบนะ เยอะเลยหลายซีซีมาก แล้วก็มีร่องรอยของน้ำมันที่รูแวคคัม ตรงนี้ เออ ก็คิดว่าผ้าปั๊มน่าจะมีปัญหา ผมเดาว่าจะเป็นผ้าปั๊มกับเข็มน้ำมันที่อาจจะปิดไม่สนิทนะครับ หรือสกปรกนะ ตรงปลายเข็มหรือเบ้า เพราะว่ามันทำให้แรงดันในถังอัดฉีดโดยการไร้การควบคุมปริมาณ ว่าถ้ามันปิดไม่สนิทที่เข็มก็สามารถถูกแรงจากในถังในแรงดันที่มันมีของน้ำมันดันเข้าไปพุ่งทะลุขึ้นมาจนถึงผ้าปั๊มชุดบน แล้วก็มันก็จะลงย้อนลงไปที่เข็มใช่ไหมก็อัดขึ้นมาตามแรงดันของมันนะ แล้วมันก็อัดเข้าไปเข้าไปในช่อง ไอ ดี แล้วไปกองอยู่กับหัวลูกสูบเยอะเลย ผมว่าน่าจะสักห้าประมาณห้าซีซีอ่ะ ครึ่งของฝา เอาเรื่องนะ สตาร์ทไม่ติด สองสาม ครั้ง สี่ครั้งอะไรเงี้ย ให้ไปเปิดหัวเทียนดูนะ ก็อาจจะเจอเคสเดียวกันกับผมก็ได้ เดี๋ยวมาแกะดูกันว่ามันเกิดจากสิ่งที่เราสันนิษฐานหรือไม่ ซึ่งถ้าเราจะทดสอบเครื่องเนี่ย เครื่องมันก็ปกติ นี่ ผ้าปั๊มยุบตัว ไม่คืนกลับกดเข็มเปิดน้ำมันที่ดันจากขึ้นมาจากถังมันก็จะรวดทะลุขึ้นไป นี่ต้นเหตุเข็มเปิดค้างจริงๆด้วย ปกตินะ อันนี้ไม่เกี่ยว ไอ้สองชิ้นเนี่ย ถ้ามันอยู่แบบเรียบๆอย่างเงี้ยปกติ ถ้ามันเพเยออย่างนี้นะ ถือว่าเพี้ยน ถ้ามันไม่เพเยอก็ถือว่าโอเค ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน อาจจะเป็นเพราะสิ่งสกปรก อาจจะมีเมล็ดฝุ่นก็เป็นไปได้นะครับ มันเป็นไปได้ทุกอย่างแหละ แม้ว่าเราจะมั่นใจว่าเราล้างมันอย่างดี เคสนี้ก็ทำความสะอาดเบ้าเข็มอีกที รูน้ำมันที่มันจะขึ้นนะครับ สภาวะปกติมันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะมีเบ้าบางตัว บางตัวก็จะซ่อนอยู่ข้างใต้นี่แหละ รูเล็กๆเป็นตัว ทำให้น้ำมันเนี่ยขึ้น ไม่น่าจะมีอะไร ก็แล้วแต่ว่าใคร ถนัดใส่ยังไงนะ ก็เสมอดีอยู่ปกติ เสมอกับบาร์บนเนี่ย ก็ลองทดสอบง่ายๆ ก็คือให้เอานิ้วอุดรูนี้ บีบน้ำมันใส่ลงไป เพื่อที่เราจะทดสอบเฉพาะรูเข็มนะครับ ถ้าเราไม่บีบรูที่ว่าเมื่อกี้มันก็ไหลผ่านลงไปได้ ถ้าทำให้มันซึมผ่านไปโดยที่เราก็ ไม่ได้ทดสอบรูเข็มว่ามันปิดสนิทไหม อาจจะค้างเพราะเศษฝุ่นเล็กๆ เท่านั้น น่าจะโอเคแล้วล่ะ สิ่งที่ลืมไม่ได้คือสี่จังหวะ ต้องมีสปริงนะครับ เพราะว่า บาร์ไอดีมันจะถูกปิด มันก็เลยต้องใช้สปริงช่วยยกผ้าปั๊มนั่นเอง คาบูผ้าปั๊มน้ำมันท่วมไม่ได้ ท่วมได้นะ ถ้าเข็มมันค้างอ่ะ มันก็เหมือนกันกับลูกลอยนั่นแหละ ถ้าระบบมันปกติมันดีอ่ะ มันก็ไม่ท่วมหรอกครับ อ่า อ่า เรียบร้อย ตรงจุดตรงประเด็นนะครับ
โอเคค่ะ เอาที่ แก้วจะไปจ้าง
หนูจะเป็นช่าง โอ้โห
โอ้โห